สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำ how to นะคะ การกันคิ้วด้วยตัวเองให้ดูกันนะคะ ซึ่งก็มีอุปกรณ์ไม่มากเลยนะคะ ก็มีเพียงแค่นี้ ที่เห็นนะคะ ก็คือ แหนบ มีดกันคิ้วนะคะ แล้วก็กรรไกรที่เป็นกรรไกรโค้งๆแบบนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่มีควรจะมีนะคะ นั่นก็คือดินสอเขียนคิ้วนะคะ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีอยู่แล้วนะ ก็อันดับแรกมาดูที่คิ้วก่อนเลยนะ อ่ะ ที่คิ้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงช่วงใต้คิ้วเนี่ยรกมากๆเลย นะ ก็ปกตินะคะวาก็จะมีโครงคิ้วเอ่อของตัวเองอยู่ ทีนี้ก็จะค่อยๆเอ่อกันออกเรื่อยๆนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเขียนคิ้วในทรงที่เราชอบเข้าไปก่อนแบบนี้เลยนะคะ นี่คือทรงที่วาชอบแล้วนะ อ่ะ เขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วเข้าไปก่อนเลย เมื่อเขียนเป็นทรงคิ้วที่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบทรงนี้แล้วนะ เราก็จะมาเริ่มเอาเป็นมีดโกนนะคะ กันคิ้วที่อยู่ด้านล่างทั้งหมดออกนะคะ อย่างด้านนี้นะคะ ตอนนี้มันจะมีเป็นพวก เอ่อ ขนคิ้วที่เกินออกมาเยอะมากแล้วก็จะกันตรงที่ อยู่ใต้ ที่เราไม่ได้เขียนเนี่ย ออก เราก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่า เราจะกันออกเลยเส้นหรือเปล่า เพราะว่าเราเขียนเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว ด้านบนก็เช่นกันนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างเลย วิธีการกันให้ง่ายขึ้นนะคะ ให้ทำให้มันตึงอย่างนี้นะ ทีนี้นะคะ มันจะมีเป็นพวก เอ่อ ขนคิ้วที่มันยาวเลยลงมาอย่างเงี้ย แล้วรำคาญนะ เราก็ใช้กรรไกรอันนี้นะคะ ให้มันเป็นแนวโค้งๆอย่างนี้นะ โค้งแบบนี้ ก็ตัดตรงที่มันเกินออกมาเลย ตรงนี้นะคะ นี่ อะไรที่มันแบบว่าห้อยๆย้อยๆลงมา นี่ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ข้างบนด้วยเช่นกัน ตรงไหนที่มันยาวเกินไปมันจะชอบงอยเงยจะเงยเงยลงมา เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดไม่ต้อง ไปกลัวว่าจะกันเกินเข้าไปหรือเปล่า ก็ไม่ต้องกันนะคะกรรไกรตัดเอา กรรไกรนี้ว่าซื้อมาจากไดโซะหกสิบบาท อืม อ่า คิดว่าก็น่าจะ พอได้เนาะ ที่มันอาจจะยังมีเป็นบางอันนะคะ ที่เราใช้มีดโกนกันไม่ออก หรือไม่กล้านะคะ เราก็ใช้แหนบดึงเอานะคะ แบบว่าเก็บรายละเอียดอีกทีนึง อันเล็กๆ หรืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือตามสะดวกเลยนะ เพราะถ้าเกิดว่า ทำถนัดถนัดแล้วมีดโกนแบบ คมๆหน่อยนะ ก็อาจจะไม่ไม่ต้องมาเก็บรายละเอียดทีหลังก็ได้นะคะ ซึ่งการใช้แหนบดึงอาจจะเจ็บนิดนึง แต่ว่ามันจะอยู่ได้นานนะ ไม่ต้องมากันบ่อยๆ ส่วนใครที่บอกว่า เอ้ย เราเขียนคิ้วไม่สวยอะทรงไม่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอย่างเงี้ยทำยังไงดี อันนี้คือวาจะไปทำคิ้วที่อนาตาเซีย คือจริงๆคิ้ววาเป็นคิ้วที่ทำสามมิติมานะคะ มันก็เลยจะค่อนข้างมีทรงที่ดีหน่อย แล้วก็นานๆทีนึงก็ไปทำที่แบบที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอะเป็นแบบอนาตาเซียอย่างเงี้ยที่ว่าเพิ่งไปทำมาเนาะ ทีนี้มันพอมันยาวขึ้นมาเราก็จะเห็นทรงที่สวยงามของเรา เราก็ต้องพยายามดึง กันให้มันอยู่ในทรงนั้นเรื่อยๆอ่ะมันก็จะอยู่ได้อีกนานนะคะ นี่ก็ทำบ่อยๆอ่ะสักเดือนหนึ่งประมาณ สองครั้ง มันก็จะได้ทรงอยู่ตลอดเวลานะคะ การกันคิ้วนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้ายังไงทำได้ไม่ได้ก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ